เฉาหนัก ไร้เงาทีมยื่นข้อเสนอยืมตัวเบนเดวิสจากฉลามชล ตามที่บริษัทไทยลีกจำกัด ออกมากำหนดตลาดซื้อขายนักเตะของไทยลีก หนึ่งถึงสาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ผ่านมานั้นแข้งที่เนื้อหอมมากที่สุด คงจะหนีไม่พ้นเบนเดวิส ซึ่งหลายคนคิดว่าน่าจะหมดอนาคตกับชลบุรี เอฟ ซี อย่างแน่นอน หลังจากเจ้าตัวทำพฤติกรรมในวันที่เทกุซัง อดีตกุนซือฉลามชล อำลาทีม โดยการลงรูปทำมือหัวใจในสตอรี่ของอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับใส่เสื้อชลบุรี เอฟ ซี จนแฟนบอลมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แม้ว่าวิทยาเลาหกุล ประธานเทคนิคของสโมสร จะลงมาคุมทีมแล้วมีโอกาสได้ลงสนามก็ตาม แต่จากรายงานล่าสุดค่อนข้างมีมูลว่าทัพเสือป่าราชา นครปฐมยูไนเต็ด ที่ตอนแรกแสดงความอยากได้ราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมมีโอกาสเสียทาคุอิโตะไปให้กับแข้งเทพทูบังคอกยูไนเต็ดในเลกสอง และยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอยืมอดีตแข้งการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ลงสนามไป สิบเจ็ด เกมในซีซั่นก่อน รวมไปถึงช้างป่าห้วยขาแข้ง อุทัยธานี เอฟ ซี ที่ตอนแรกก็เดินเครื่องแบบเต็มสูบในความพยายามคว้าตัวดาวเตะที่มีดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ตัวรุก และริมเส้นฝั่งซ้าย มาร่วมทีม เพราะในทีมมีตัวริมเส้นอยู่แล้วถึง ห้า คน ได้แก่จิรุนอามาด ชิโกซี่เอมบา อ่องทู นนทพัฒน์นาคสวัสดิ์ และกิติศักดิ์พุทธจันทร์ เอกนิษฐ์เปิดใจ หลังทีมชาติไทยบุกแพ้ญี่ปุ่นขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ก่อนลุยเอเชียนคัพ เอกนิษฐ์ปัญญา เชื่อว่าทีมชาติไทยได้ประโยชน์เยอะแม้แพ้ญี่ปุ่นขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ควันหลงหลังเกมที่ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติญี่ปุ่น
บุก
ศูนย์ต่อห้า ในศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์รอบพิเศษโซนเอเชียสนามกีฬาแห่งประเทศญี่ปุ่น
ย
โดยหลังจบเกม เอกนิษฐ์ปัญญา แนวรุกทีมชาติไทย ที่เกมนี้ลงเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังได้เปิดใจว่า
ที่
แน่นอนว่าทุกคนรู้ญี่ปุ่นเป็นทีมระดับโลก การที่เจอกับพวกเขาในวันนี้ ทีมชาติไทยได้ประโยชน์แน่นอน แม้ว่าจะแพ้สกอร์เยอะ เราได้อะไรจากพวกเขาเยอะ และจะต้องไปเรียนรู้และปรับแก้ต่อไป ระดับโลกของแท้ เจริญศักดิ์เผยสามจุดแตกต่างทีมชาติไทยญี่ปุ่นหลังโดนสอนบอล
กับ
เจริญศักดิ์วงกรเผยสามความแตกต่าง ระหว่างทีมชาติไทยกับญี่ปุ่น หลังแพ้ขาดลอยประเดิมนัดแรกอิชิอิ ฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ ทีมชาติญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งของเอเชีย อันดับ สิบเจ็ด ของโลก เปิดสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น เอาชนะทีมชาติไทยอันดับ
อันดับ
ยี่สิบเอ็ด ของเอเชีย และอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกประเดิมการคุมทีมนัดแรกของมาซาทาดะ
ซึ่ง
อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ชาวญี่ปุ่น ไปด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์
หลัง
จบเกม เจริญศักดิ์วงกร หนึ่งในผู้เล่นทีมชาติไทยมาซาทาดะ
ที่
อิชิอิเลือกส่งลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง กล่าวถึงการแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นในเกมนี้ว่า ดีใจครับที่วันนี้พวกเราได้ทำเต็มที่ แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นแฟนบอลเต็มสนาม หกหมื่น กว่าคน พวกเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วแหละ เพราะเราก็รู้ดีว่าทีมชาติญี่ปุ่นก้าวไปเป็นทีมระดับโลกแล้ว ก็ดีใจที่วันนี้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ต่อสู้กับญี่ปุ่นได้อย่างสนุกครับ แน่นอนครับว่าวันนี้เราได้เห็นญี่ปุ่นทั้งเรื่องการจ่ายบอล การพลิกบอล การทำเกม ซึ่งพวกเขามีรูปแบบที่ชัดเจนมาก จริงๆเราน่าจะมีเวลามากกว่านี้ ถ้าโค้ชอิชิอิได้คุมทีมมากกว่านี้ จริงๆมันก็เป็นการเตรียมตัวที่กระทันหัน แล้วเราก็มาเก็บตัวกันไม่ครบทีมด้วย แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ข้ออ้างอยู่แล้ว เราก็ต้องกลับไป แล้วก็ทำงานหนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับศึกเอเชียนคัพ Official บี จี ปทุมปล่อยยืมฉัตรชัยฉัตรมงคลให้ประจวบ บี จี ปทุมยูไนเต็ดประกาศปล่อยฉัตรชัยบุตรพรหมฉัตรมงคลทองคีรีซบพีทีประจวบด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเลกสองของฤดูกาล
กับ
สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวฉัตรชัยบุตรพรหมในตำแหน่งผู้รักษาประตูและฉัตรมงคลทองคีรีกองกลางของทีมในการย้ายไปร่วมสโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี โดยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล
ของ
สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยฉัตรชัยบุตรพรหมเคยย้ายไปร่วมทีมพีทีประจวบ เอฟ ซี มาครั้งหนึ่งในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จะย้ายกลับมายังถิ่น บี จี Stadium โดยลงสนามให้กับทัพเดอะแรบบิทในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาทั้งหมด สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ เก็บได้สี่คลีนชีท ขณะที่ฉัตรมงคลทองคีรีย้ายมาร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยในเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลงสนามช่วยต้นสังกัดไปทั้งหมด สิบ นัด ทุกรายการ ก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกปล่อยตัวไปร่วมทัพต่อพิฆาตด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทีมอีกครั้ง หลังดึงมากุโตะเทกุระโมริเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นกลับมาคุมทีมอีกครั้ง รวมถึงทุ่มเงินซื้อกฤษดากาแมน กองกลางดีกรีทีมชาติไทย จากชลบุรี เอฟ ซี มาสู่ทีม